มาแล้วพี่น้อง รถวัยรุ่นทรงเอ
ทรงเอก็มา
รถวัยรุ่นทรงเอ ฉลามบก LDA โอ้โห บักยางโก้เลย ยอดขายอันดับหนึ่ง ยอดยึดตลอดกาล <laughs> ยอดขายพุ่งกระฉูด ยอดยึดถล่มทลาย
แซงยอดขาย
ได้เบาะแต่งพร้อมนะ มีหน้าจอ มีดิฟฟี่พร้อมครับพี่น้อง เลขไมล์หน่อยๆ 30,000 โลนะ เสียงหวานเจี๊ยบ ค้ำเคด้านหลัง แม็กเวลยางยีราฟ จะหล่อไปไหนครับพี่น้องนะ ไฟโปรเจคเตอร์ โอ้โห ไฟตัดหมอก กระจังหน้าโครเมียม เครื่องเดิมนะ ท่อหนึ่งใบ แผ่นเพจเดิม มอกครบ จบ 0 บาท ส่งฟรีทั่วไทย วัยรุ่นทรงเอ ฟรีดาวน์ทุกอาชีพ ส่งฮอดหน้าบ้าน ไอ้เกษมรถซิ่งจัดให้ แชร์ไปวัยรุ่น แก้ว